สวัสดีวันหวยออกค่ะเพื่อนๆค่ะ มีใครได้ดวงจากเลขที่สวยๆของเพื่อนๆบ้าง
หนูแหม่มจะไม่ทันค่ะหนูแหม่มขา
ดิฉันก็ เอ่อไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ วันนี้ก็จะมาทำผัดสะตอผัดกะปิค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็จะมาเติมความเหม็นให้กับอืมให้กับปากของเรานะคะ
ไม่รับด้วย
ก็ทำใส่พริกกะเหรี่ยง อ่าผัดหมูค่ะ ใส่สะตอแซ่บอร่อยมากๆเพื่อนๆจ๋าไปกินข้าวกันนะ
สวัสดีค่ะ มาจ้า มากินข้าวด้วยกัน วันนี้มีสตอ ผัดกะปิใส่หมูค่ะ แล้วก็กินกับ ต้ม ต้มหวานขาหมู หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกัน มา โรยพริกน้ำปลาไปก่อน อือหือ อร่อย มืด หน้ามืด ผัดเองค่ะ อือหือ อร่อย เผ็ดนะคะ ใส่พริกกะเหรี่ยง ชอบมากเลยพริกกะเหรี่ยง เผ็ดสะใจดีค่ะ ใส่สตอแบบเยอะๆนะคะ สตอชัยภูมิค่ะ อืม หน่อไม้หวาน หน่อไม้เขาสามยอด อืม ไม่มีกุ้งค่ะ ใส่หมู อืม อร่อย ทำเองอร่อยเอง เคยทำ ผัดใส่พริกแกง วันนี้ ใส่กะปิ ต้มเค็มหมู ต้มเค็มขาหมู เหมือนพะโล้ค่ะ แต่ไม่ใส่ผงพะโล้ ใช้สามเกลอเน้นสามเกลอค่ะ แล้วก็ใส่ผักดอง หวานนำเค็มตามค่ะ แซ่บมากเลย เมนูนี้ อร่อย อืม ไข่ ผักดอง คนโทรเข้าค่ะ คลิปตัดเลย ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆค่ะ หน้าดำปื๊ดปีเลย